สวัสดีค่ะ นี่ไงคนที่นึกถึง
แนะนำตัวเป็น
สวัสดีค่ะพี่เกียร์
ค่ะ
โอ้ติดตามพี่เกียร์
แนะนำตัวหน่อยเป็นทางการเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อยู่ตรงไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตู่ค่ะ ชื่อจริงชื่อศศิธรช่วยสุขค่ะ
ค่ะ
อยู่สวีค่ะชุมพรค่ะ
อยู่สวีใช้แบล็คแคทมากี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่3แล้วค่ะ
แล้วเราเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยไปรู้จักแบล็คแคทได้ไงครับ
ในเพจเลยค่ะ น้องคนหาให้ค่ะหาอาหารรวมอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ
โอ้
อืม
ค้นหาว่าอะไรนะ
อาหารรวมในขวดเดียวกันค่ะ
เพราะอะไรถึงหาอาหารรวมในขวดเดียวกันครับ
ไม่ต้องใช้หลายตัวนะคะพี่ไม่ต้องซื้อหลายตัว ไม่ต้องหาสาหร่าย ไม่ต้องหาสั่ง
อืม
ไม่ต้องหลายๆตัวมา ฉีด
ครับ
ถังหนึ่งเราไม่ต้องใช้3-4ตัวค่ะ อยากได้ขวดเดียวจบในขวดเดียวแบบนั้นนะคะ
จบในขวดเดียวเลยแล้วพอเราค้นหาแบบนี้ครับมันขึ้นแบล็คแคทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่2ตัวค่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่น้องเคยใช้อะค่ะญาติที่บ้านเคยใช้อยู่ถามเขาบอกไม่เท่าไหร่ก็เลยลองแบ็คเคสดูค่ะ
ลองแบล็คแคทไม่เท่าไหร่นี่คือคุณภาพหรือราคาครับ <laughs> คุณภาพนะครับนี่นะฮะ
คุณภาพค่ะคุณภาพ
แล้วก็ตัดสินใจซื้อแบล็คแคทเลยสั่งซื้อทางเพจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทางเพจค่ะตอนแรกสั่งมา4ชุด
4ชุด
ใช่ค่ะฉีดดูว่าเป็นยังไงบ้างก็พอฉีดไป4ชุด
ครับ
ก็แฟนบอกว่าคงไม่เห็นผลต้องสั่งอีกรอบหนึ่ง
แค่4 ชุดนั้น
ก็สั่งไป
แค่4ชุดนั้นครับเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม
เริ่มค่ะเริ่มมี
ครับ
ตายอด
ค่ะ
เริ่มแตะยอด
แตกยอด
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เลย
คือ แล้ว ก็เลยสั่งต่อ
ค่ะ
สั่งต่อ
ใช้ต่อเนื่องคือก่อนหน้านี้ค่ะ ที่สวนน้องตู่เนี่ยเขามีปัญ
ใช่ค่ะ
ครับ
หาที่เกิดขึ้นในสวนน้องตู่ในตอนนั้นปลายปี62นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนั้นทุเรียน4ปีค่ะโดนโรคค่ะก็เหมือนเป็นเรียวอะค่ะ
ค่ะ เรียวนี่คือเป็นเรียวไม้กวาดอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น ใช่เป็นเรียวไม่ฝาดเลยอะค่ะทุเรียน4ปีไม่ได้รับผลทีค่ะพี่เป็นทั้งแปลงค่ะ600ต้น
ค่ะ ค่ะ
ใช้มาหมดทุกยี่ห้อแล้วมันก็ไม่เห็นผลนะคะ
อืม
ก็เลยหาอาหารรวมแล้วพอมาเจอแบล็คแคทพอฉีดไป เรียวมันเริ่ม แต่เป็นยอดอะค่ะ
ครับ
ก็เลยสั่งต่อ
ค่ะ
แล้วก็ใช้มาถึง
ตั้งแต่ปลายปี 62เนี่ยคือใช้มาต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่ปี62มาจนถึงปี65แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทุเรียนแปลงนี้ใช้มาปี62ปี63ยอดเต็มต้นสมบูรณ์ปี63ไปปี63ทำเลือดทำลูก200ต้นออก150ต้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปี64มิถุนาตัดไป12ตันค่ะ
โอ
อื้ ม
ปี 64ได้จาก150ต้นนี่ได้ไป12ตันนะคะ
ค่ะ ใช่ใช้ได้12ตันค่ะ
ค่ะแล้วปีนี้อัปเดตปีนี้ของ600ต้นนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้600ต้นลงสารทั้ง600ต้นค่ะ
ครับ
ตอนนี้ออกทั้ง600ต้นค่ะ
ตอนนี้ดอกมาทั้ง 600เลยเหรอคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะความสมบูรณ์ของใบการจัดการของเราในสวนแล้วก็ต้นใช้แบล็คแคทมาต่อเนื่องด้วยอะค่ะ
ว้า ว ค่ะ
ครับ
3ปีแล้ว
ค่ะ
อืม